สวัสดีจ้าทักทายนะคะ รอลูกค้า ง่วง พกมะม่วงมากินด้วย สีสวยมากเพื่อนๆซื้อมาจากห้าง ไม่มีเวลาทานทีทำแต่งาน <laughs> พกมาด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋านี่เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะเพื่อนๆจ๋ามันสีจะหวานนะเพื่อนๆสีสวยมาก สีสวยตอนนี้บ่ายโมง มาทำงานพิเศษหารายได้เสริมวันเสาร์เพื่อนๆเพื่อนมะม่วงที่อเมริกา หน้าตาจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ มาทำงานพกมะม่วงมาด้วยอร่อย เปรี้ยวๆหวานๆ สว่างเลย อันนี้ you want some?
No, thank you.
อ่ะสวัสดีครับ darling.
สวัสดีครับ
อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แฟนเอไม่บอกไม่เอาไม่เอาก็กินเองบรรยากาศนี่ school bus
So?
รถบัสวันนี้ได้ลูกค้า เป็นหนึ่งราย ลูกค้าอยากกินไก่ทอดไปส่งให้ละตะกี้ประมาณ20 นาที ที่แล้ว ลูกค้าหนึ่งคน <laughs> มาอีกแล้วเร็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 วรออยู่นะคะเริ่มเบิ่งพกข้าวมากินด้วยเย็นนี้ ถ้ายังไม่ได้ลูกค้าก็ต้องใส่เด็กๆนักเรียนเพื่อนขึ้นรถบัส เอ้วันนี้วันเสาร์เด็กๆอ๋อเด็กๆไปแข่งกีฬากันมาจ้ะเพื่อนๆเป็นทีมเลยนะ แข่งอะไรกันสักอย่าง แล้วก็มีเด็กนักเรียนเนาะมาโบกอันนี้ ล้างรถไหมทำความสะอาดรถไหมคุณครูพามา หางานเสริม หางานให้กลุ่มนั่นแหละเพื่อนเด็กนักเรียนเนาะเอเห็นทุกอาทิตย์เลย เวลาเอมาทำงานส่งพัสดุส่งอันนี้เนาะ เออคุณครูสอนเด็กๆให้หารายได้เสริมแต่เด็กเลยเว้ยดี แต่คุณครูเขาก็มาด้วยนะ มาดูมาช่วยอะไร สงสัยก็เอาเงินเข้ากลุ่มเข้าโรงเรียนพัฒนา โรงเรียนอะไรประมาณเนี้ย มาเล่าให้ฟังที่อเมริกา เดี๋ยวนี้บรรยากาศเริ่มหนาวแล้วนะเพื่อนเริ่มจะหนาวละ เช้ามานี่หมอกลงเต็มเลยเพื่อนเอ๋ถ่ายคลิปให้เพื่อนชมนะ นี่ก็น้องหมาน้องแมวก็เดินเล่นด้วยวิวสวยมากเพื่อน โอเคค่ะเพื่อน เราเอาไว้เอ๋ถ่ายให้เพื่อนชมใหม่เด้อมาบอกว่าวันนี้ทำงานจ้าเพื่อน ลูกค้ามาละ
653, 6.7 miles. Drive the sheets. You want to take it or not?
Yeah.
Take it.
Yes, dear. เดี๋ยว ลูกค้ามาแล้วจ้ะ